เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่เรานั่งจ้องจอคอมจ้องมือถือกันทั้งวันเนี่ย เอ๊ะเราควรกระพริบตาสักกี่ครั้งกันแน่ วันนี้แหละครับเราจะมาหาคำตอบที่แบบว่าชัดๆ เอาไปใช้ได้จริงเลย จากงานวิจัยล่าสุดกัน ใครเคยรู้สึกแบบนี้บ้างครับ แบบว่าตาแห้งๆ แสบๆ เหมือนมีฝุ่นอยู่ในตาตลอดเวลา หรือบางทีก็ตามัวไปเลย บอกเลยนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยคนยุคดิจิทัลอย่างเราๆเจอกันแทบทุกคนเลยแหละครับ เอาละครับ แล้วทีนี้จุดที่มันพีคมากๆเลยก็คือ งานวิจัยใหม่ๆ เขาบอกว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรากระพริบตาบ่อยแค่ไหนอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกี่ยวกับคุณภาพของการกระพริบตาในแต่ละครั้งด้วย ใช่แล้วครับ คุณภาพของการกระพริบตา โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันอีกนิดดีกว่าว่า ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของเรากันแน่ เวลาที่เราจ้องหน้าจอนานๆแบบนั้น นี่เลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ปกติแล้วเนี่ยคนเราจะกระพริบตาประมาณ 15 ครั้งต่อนาทีนะครับ แต่พอเราหันมาจดจ่ออยู่กับหน้าจอ ปุ๊บ อัตราเนี้ยมันดิ่งลงมาเหลือแค่ 5-7 ครั้งต่อนาทีเท่านั้นเอง คือมันหายไปเกินครึ่งเลยนะ แล้วมันก็ยังมีอีกครึ่งหนึ่งของปัญหาครับ ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้เลย นั่นก็คือการกระพริบตาไม่สนิทครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า incomplete blinks มันคือการกระพริบตาแบบเหมือนกระพริบไม่สุดนะครับ เปลือกตาบนมันไม่ลงมาแตะเปลือกตาล่างสนิทดี ผลก็คือน้ำตาก็เลยเคลือบผิวตาได้ไม่ทั่วถึง นี่แหละครับตัวการสำคัญของอาการตาแห้งเลย ทีนี้เราลองมาอัปเดตข้อมูลจากงานวิจัยใหม่ๆ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ว่าเขาค้นพบอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆของเราไปเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าลองไล่ดูตามไทม์ไลน์นี้นะครับ จะเห็นเลยว่าเส้นทางของความรู้มันน่าสนใจมาก คือจากตอนแรกๆเนี่ยนักวิจัยเขาจะโฟกัสกันแค่เรื่องจำนวนครั้งที่เรากระพริบตาใช่ไหมครับ แต่พอมาถึงช่วงหลังๆเนี่ยเขาไปเจอว่าเฮ้ย คุณภาพหรือการกระพริบตาให้มันสนิทเนี่ยมันสำคัญไม่แพ้กันเลย และนี่คือข้อสรุปที่แบบว่าตอกย้ำเรื่องนี้เลยครับ งานวิจัยล่าสุดเขายืนยันเลยว่า วิธีที่เรากระพริบตานี่แหละสำคัญไม่แพ้ความบ่อยเลยนะครับ มันกลายเป็นตัวชี้วัดสุขภาพดวงตาที่สำคัญมากๆตัวหนึ่งไปแล้ว เอาละครับ พอเรารู้สาเหตุ รู้ที่มาที่ไปกันหมดแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ แล้วเราจะทำยังไงกับมันดี มาดูวิธีง่ายๆ ที่เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยกันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลองสร้างนิสัยเล็กๆ ที่เรียกว่า 20-20 Blink ดูครับ มันก็คือการเอาไอเดียการพักสายตาแบบ 20 20 20 ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยิน มาบวกกับการกระพริบตาอย่างตั้งใจเข้าไป คือทุก 20 นาที พักมองไกลๆ 20 วินาที แล้วระหว่างนั้นก็กระพริบตาช้าๆ ให้มันสนิทจริงๆ สัก 3-5 ครั้ง ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ แต่มันช่วยรีเซ็ตฟิล์มน้ำตาของเราได้ดีมากๆ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าอาการตาแห้ง มันค่อนข้างเยอะแล้วเป็นบ่อยๆ นะครับ อาจจะต้องลองท่าบริหารที่มัน advance ขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้มาจากงานวิจัยปี 2025 เลยนะครับ คือให้เราหลับตา ขมิบเปลือกตาเบาๆแป๊บหนึ่งแล้วก็ลืมตาผ่อนคลายทำแบบนี้ซ้ำๆครับ มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อตาเพื่อปรับปรุงคุณภาพการกระพริบตาของเราโดยตรงเลย แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าควรจะใช้วิธีไหนดี ก็ลองดูตามนี้ได้เลยครับ ถ้าอาการยังน้อยๆหรือแค่อยากป้องกันไว้ก่อน ก็ใช้แค่ 2020 Blink ก็พอ แต่ถ้าเริ่มเป็นบ่อยๆแล้ว ก็อาจจะลองหาแอปมาช่วยเตือนให้เรากระพริบตาดู ส่วนใครที่มีอาการชัดเจนแล้วก็จัดท่าบริหาร หลับขมิบลืมไปเลยครับทำทุกวันจะช่วยได้เยอะเลย มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เรามาสรุปกันอีกทีว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่สุดที่อยากให้จำให้ขึ้นใจจากการพูดคุยกันในครั้งนี้ ดังนั้นนะครับเป้าหมายของเราก็คือพยายามเตือนตัวเองบ่อยๆ ให้กระพริบตาให้ได้ใกล้เคียงกับตอนที่เราไม่ได้จ้องจอ ก็คือประมาณ 15 ครั้งต่อนาที แต่ไม่ต้องไปนั่งนับจริงจังขนาดนั้นนะครับ แค่คอยเตือนตัวเองเป็นระยะระยะก็พอ และที่สำคัญที่สุดย้ำอีกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่กระพริบ ขอให้กระพริบให้สนิทด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้คิดกันเล่นๆครับว่า การกระพริบตาครั้งต่อไปเนี่ยมันเป็นแค่ปฏิกิริยาของร่างกายที่เกิดขึ้นไปเอง หรือมันจะเป็นการดูแลดวงตาของเราอย่างตั้งใจกันแน่ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ